แทนแทนมันคืออะไรคะทุกคน นี่เลยหางหมูกรอบๆน่ากินไหมคะ อยากกินละสิเอาฟังเสียงหน่อย นี่กรอบสุดๆน่ากินยั่วมากจ้ากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว บอกเลยว่าสุดยอด ไปกันค่ะวันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาบอกเพื่อนๆเผื่อจะทำกินเองนะคะขั้นตอนแรกเราได้หางหมูมาก็จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะทาเกลือนิดหน่อยค่ะจากนั้นเราเอามานึ่งค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องนึ่งเหตุผลที่ต้องนึ่งก็เพราะว่า เนื้อหมูของเราจะยังคงรสชาติไว้ได้ดีค่ะไม่เสียรสชาติค่ะ หมูสุกแล้วทิ้งไว้ให้เย็นสักพักค่ะจากนั้นเอาส้อมมาจิ้มแบบนี้เลยนะคะจิ้มให้ทั่วๆกันค่ะ เสร็จแล้วจะเอาหางหมูที่จิ้มเมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปเรียงกันในหม้ออบลมร้อนเลยค่ะใช้กำลังไฟอยู่ที่750วัตต์นะทุกคนใช้เวลาอบประมาณ40นาทีค่ะ จากนี้ไปเราก็รอค่ะ หมูครบ40นาทีแล้วไปดูกันค่ะ นี่ เป็นไงคะ แค่นี้ก็ว่ากรอบแล้วนะแต่ยังไม่จบขั้นตอนค่ะไปต่อค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันเดือดแล้วตักราดหางหมูแบบนี้ไปเลยค่ะ ค่อยๆตักราดแบบนี้ไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าหางหมูของเราจะพองได้ที่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าหางหมูของเราเริ่มพองเหมือนแคบหมูเลยค่ะ นี่แหละค่ะความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หางหมูเราจะกรอบนอกนุ่มใน น่ากินสุดๆไปเลยค่ะทุกคน จังหวะนี้ก็เมื่อยมือเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะได้หางหมูหนึ่งหางเนี่ย สิ่งสำคัญน้ำมันของเราจะต้องร้อนให้จัดๆเลยนะคะ ไม่งั้นหางหมูของเราจะไม่พองแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่ค่ะเมื่อเป็นที่พอใจของเราแล้วก็ยกมาพักเก็บทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำจิ้มแจ่วรอค่ะ นี่เลยจิ้มแจ่วข้าวคั่วของแม่เปิ้ลแบบนี้ละค่ะทั่วไปเลยค่ะปรุงรสให้เปรี้ยว เค็มเผ็ด ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆเป็นอันเสร็จค่ะ ตอนนี้ หางหมูของเราก็พร้อมแล้วค่ะมาสับลงจานกันเลยค่ะ เสียงแบบกรอบเลยทุกคน น่ากินสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆคนไหนอยากลองไปทำดูได้นะคะสูตรนี้เลยง่ายๆได้กินเร็วค่ะไม่ง้อแดดเลยค่ะทุกคนมีใจก็ตามมาเลยค่ะกินหางหมูกรอบๆด้วยกันนะคะ